รีดยากแต่ยับง่ายแก้ได้ by นิภา สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเต้นิภาอีกแล้วนะคะ วันนี้เต้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับผ้าฝ้ายที่รีดยากแต่ยับง่ายค่ะทำเพียงแค่ครั้งเดียวก็สามารถรีดง่ายตลอดอายุการใช้งานของผ้าเลยค่ะ เริ่มจากการเอาผ้านะคะ ไปแช่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ผสมน้ำค่ะ ให้เข้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วก็นำผ้าลงไปแช่ค่ะ พลิกกลับไปกลับมาค่ะ แล้วก็แช่ไว้สักประมาณ 20 นาที พอครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็นำผ้ามาบิดหมาดๆ จากนั้นเราก็เอาผ้าใส่ถุงนะคะ แล้วก็แช่เข้าไปในช่องฟิตค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ พอครบ 2 ชั่วโมงแล้วเราก็มาเปิดดูค่ะ น้ำแข็งจะเริ่มเกาะกับผ้าแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ รอให้น้ำแข็งละลายออกนิดๆนะคะ เราก็คลี่ผ้าออกจากกัน จากนั้นนำมารีดค่ะ เทคนิคนี้เรียกว่าการน็อกผ้าด้วยความเย็นนะคะ และทำผ้าเรียบด้วยความร้อนค่ะ รีดผ้าจากด้านในนะคะ จากนั้นก็เอาไปตากในที่ร่มลมโกกรอจนกว่าจะแห้งค่ะ พอผ้าแห้งแบบหมาดๆนะคะ เราก็นำมารีดซ้ำอีกรอบค่ะ รอบนี้ผ้าจะมีความนุ่มและผิวประมาณนี้เลยค่ะ เทคนิคนี้นะคะทำเพียงแค่ครั้งแรกครั้งเดียวค่ะ สามารถทำให้ผ้ารีดง่ายตลอดอายุการใช้งานกันไปเลยค่ะ และที่สำคัญสามารถใช้ได้ทั้งกับผ้าฝ้าย ผ้าไหม ผ้าที่ตัดสำเร็จรูปแล้วก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ นิภาผ้าทอมือราวเวียงราวข้างบ้านไร่อุทัยธานีค่ะ